เจ้า สบายดีเนาะท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ในช่องของ Phuthai Talk เนาะ มื้อนี้กะเราจะมาคือในหัวข้อคลิปเลยแหละ จะมาแนะนำวิธีการสมัครสร้างช่อง YouTube เนาะ คือจะมีหลายๆคนก็เห็นว่า YouTube ลาวของเรานี่เกิดขึ้นแบบเกิดขึ้นหลายเลยแหละ เกิดขึ้นแบบปานต้นไม้ เกิดขึ้นหลายอีหลีแหละ ซึ่งในช่วง 2021 2022 ที่ผ่านมาก็เห็น YouTube หลายๆคนว่าออกมาสร้างตัวตนทาง TikTok ทาง Facebook Fanpage แล้วก็ทาง YouTube เนาะ คือทาง TikTok กับ Facebook Fanpage นี่ก็ทางประเทศลาวเราก็ยังบ่เห็นไผได้เงินหลายปานใด เพราะว่าอันนี้ก็มีอยู่คนที่ว่าได้เงินจาก Facebook Fanpage เนาะ แต่ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดแนวใด แต่ว่าเราจะมาแนะนำช่องทางอีกช่องทางหนึ่งก็คือช่อง YouTube หลายๆคนก็น่าจะเคยเห็นเนาะ คนลาวก็เป็นยูทูบเบอร์ก็หลาย ก็ถือว่าหลายพอสมควร และมื้อนี้เราจะมาแนะนำวิธีการสมัครช่อง YouTube เนาะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะ เราจะพาไปเริ่มกันเลยว่า <coughs> สร้างช่อง YouTube นี้มันต้องมีหยังแหน่เนาะ ก็คือสร้างช่อง YouTube นี่ก็จะมี 4-5 ขั้นตอนหลักๆ เราก็ได้เตรียมมาแล้วเนาะ นี่ก็คือจะมีอีเมล แล้วก็มีรหัสผ่าน มีเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็มีช่อง YouTube ชื่อช่อง YouTube ที่เราคิดไว้ แล้วก็เฮ็ดหน้าปก และเฮ็ดพื้นหลังของช่อง ก็คือเราสิให้เบิ่งเนาะ หน้าปกก็จะเป็นแบบนี้เนาะ ช่อง YouTube ก็หน้าปกของช่อง YouTube ก็จะเป็นอันนี้เนาะ จะประมาณนี้ ตัวที่เป็นรูปนี่ก็เขาเอิ้นว่าหน้าปกหรือว่าโปรไฟล์ อันนี้เขาเอิ้นว่าโปรไฟล์เนาะ อันที่หนึ่งแม่นโปรไฟล์ อันที่สองก็คือหน้าปก ก็คือพื้นหลังตัวนี้ พื้นหลังของมันนี้ ก็คือเป็นแบนเนอร์ เป็นรูปเรา แล้วก็เป็นชื่อช่องของเรา ประมาณนี้เนาะ ก็จะมีหกอย่างหลักๆแหละที่ควรเตรียมไว้ก่อน สำหรับช่อง YouTube ที่ตั้งก็เนาะ เราบ่ควรตั้งช่องที่ว่าคนจื่อยาก สร้างช่องที่ว่าคนจื่อง่ายๆ บ่ว่าจะเป็นภาษาไทยบ่ ภาษาอังกฤษบ่ แต่ว่าภาษาลาวเนาะ ก็จะบ่ค่อยเข้าถึงคนต่างประเทศปานใด เช่น คนไทย คนต่างชาติซี้นะ เราขอแนะนำเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าภาษาไทยเนาะ ซั้นเพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เราก็จะพาไปสร้างกันเลย ตอนนี้เราจะสร้างในคอมพิวเตอร์เนาะ และต่อไปเราจะเอามาสร้างในโทรศัพท์ให้เบิ่ง แรกเลยเราก็สร้างตัวนี้เลย สร้างช่อง สร้างอีเมลก่อน ก่อนจะมีช่อง YouTube หลักๆ เราต้องมีอีเมลก่อน คือคลิกสร้างบัญชีเลย สำหรับข้อยเอง เนาะจะมีชื่อนามสกุล ชื่อนามสกุลเราจะตั้งเป็นชื่อแท้เราเลย หรือว่าตั้งเป็นนามแฝงก็ได้ เดี๋ยวชื่อข้อยสิเอาตัวนี้ ข้อยเขียนว่าอยู่ใน แต่ว่าอยู่ในจักสิถูกหรือบ่เนาะ แล้วก็ก๊อปมาวางเลย คือมันก็ง่ายอย่างหนึ่งที่ว่าเรามีนี่แล้วเราก็ก๊อปมาวางเลย และนามสกุลเราจะเอาเป็นอยู่ในแล้วก็เมือง และต่อมาก็คือเราก็จะสร้างช่อง เราจะเอาอีเมลที่เราเขียนนี้แล้ว เอาไปใส่ เดี๋ยวเราก็ลากคลุมไปเลย เนี่ยติดหลายโพด นี่ก็ใส่ที่อยู่อีเมล เดี๋ยวมันบ่ให้ใส่แอดมันจะใส่ให้เอง นี่ ผู้ใช้นี่ถูกใช้แล้ว อ๋อ เขาว่า ผู้ใช้ตัวนี้มันมีคนใช้แล้ว เดี๋ยวข้อยสิเอาตัวแนะนำเลยก็ได้เนาะ เพราะว่ามันก็มี2อันนี้เด้ 3อันนี้แนะนำ ข้อยสิเอาเป็น16เอานี่
เมืองนะเมืองอยู่ในบ่เอามันจะบ่คักเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเพิ่มเป็นเดี๋ยวจะเขียนแบบเต็มๆเลยจะเอาอยู่ในมาใส่หน้า
นี่เนาะ ได้แล้ว ช่อง YouTube เราก็จะได้แล้ว แล้วเราก็ใส่รหัสผ่าน รหัสผ่านเราก็เขียนไว้ แล้วก็จื้อไว้
เดี๋ยวเพื่อให้มันง่ายจะเอาเป็นตัวน้อยเอา จะประมาณนี้ Ctrl C ไปเลย
จะใส่2รหัส แล้วก็หลังจากเราใส่ข้อมูลพวกนี้แล้ว แล้วก็กดต่อไปเลย ต่อมาก็เป็นเบอร์โทรศัพท์เนาะ เบอร์โทรศัพท์ก็คือตัวนี้ที่เราได้เตรียมไว้แล้ว นี่เราก๊อปเอาแต่20ก๊อปเอาแต่ค่า20นี่ เพราะว่าบ่ใส่0ถึง0ก็ได้ นี่จะก๊อปใส่ประมาณนี้ จากนั้นก็กดต่อไปกันเลย เดี๋ยวจะมีข้อความส่งมาทางโทรศัพท์ของเราเนาะ อย่าลืมโทรศัพท์ของเรา เบอร์ที่เราใช้มันต้องเป็นเบอร์ที่มีอยู่ในระบบ นี่ข้อความก็มาแล้ว นี่จะเป็นรหัสมาจาก Google เนาะ เดี๋ยวเราก็ใส่ตามที่มันมาเลย จะเป็นรหัส6ตัว หลังจากเรากดใส่แล้วเราก็กดพิสูจน์ยืนยัน โอเคเนาะ <coughs> เขาให้เลือกที่อยู่สำรองอีเมล เราก็จะบ่ใส่ <coughs> เราก็ใส่เป็นวันเกิดไปเลยบัดนี้
คือเอาไปตามเดือนที่เราเกิดความเป็นจริงเลยก็ได้หลังจากนั้นก็กดต่อไป โอเค กดเข้าร่วมเลย <coughs> โอเคเงื่อนไขจะประมาณนี้ค่อยเห็นดี กด แล้วมันจะเป็นช่อง YouTube ของเราเนาะ กดดันไป โอเค
ได้แล้วหลังจากนั้นเราก็จะเข้าไป YouTube เลย เข้าไป YouTube เลย เดี๋ยวจะพิมพ์ เข้าไปที่หน้า YouTube หลังจากเราเข้ามาแล้วเราจะเห็นอยู่เบื้องขวามือเนาะ นี่อยู่เบื้องขวามือนี้ เดี๋ยวเราสิซูมเข้ามาเบิ่ง นี่เรากดเช็กอิน มันอ่านว่าเช็กอินบ่ภาษาอังกฤษนี่ <coughs> ก็ตกภาษาอังกฤษหน่อยหนึ่ง นี่มันจะเข้ามาหน้า YouTube แล้ว เดี๋ยวมันจะมี คือในเรื่องของภาษาลาวเนาะ มันจะเป็นภาษาลาว ของเราจะเป็นภาษาลาว หรือว่าภาษาอังกฤษจะ ภาษาไทยจะเป็นช่องของฉัน แล้วก็ภาษาอังกฤษก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ให้กดตัวนี้ให้จื่อเอาตัวนี้เนาะ กดสร้างช่อง นี่ เราก็เบิ่งชื่อช่องว่าถูกตามที่เราต้องการแล้วบ่ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งอันข้อมูลที่เราเตรียมไว้เนาะ นี่ก็คือชื่อช่องก็อยู่ในเมืองเนาะ เราก็ ก็โอเคแล้ว อยู่ในเมืองเราก็กดสร้างเลย กดสร้างช่องเลย โอเค มันจะหมุนติ้ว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 ไปหน่อยหนึ่ง โอเค นี่มันก็เป็นการสร้างช่องแล้วเรียบร้อยเนาะ ก็เพียงแต่ส่ำนี้ก็แล้วแหละ แล้วเราก็มีแต่ไปปรับแต่งบัดนี้ ก็คือปรับแต่งช่อง เดี๋ยวเราจะป่ຽນພາສາກ່ອນຊະ ເພາະວ່າຢ້ານບางคนที่เป็นภาษาไทย แต่ก็ຢ້ານຂອງเจ้าเป็นภาษาไทย แต่ว่าเห็นของข้อยเป็นภาษาลาวเนาะ ย้านอ่านบ่ได้ ย้านมันบ่คือกันหั้นนะ เฮาจะไปที่ปรับแต่งช่อง หรือว่าภาษาอังกฤษก็คือ Creator Studio เนาะ มานี่แหละ YouTube Creator Studio แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Studio แล้วก็กดดำเนินไปเลย คือตัวนี้เนาะ เราจะมาในตัวนี้ก็คือการปรับแต่ง การปรับแต่งนี่เราก็กดมาที่การสร้างแบรนด์นี้ มันจะมีอยู่ เข้ามาทำอิฐเนาะ มันจะเข้ามาการปรับแต่งนี่เลย นี่ แล้วเราก็มากดที่การสร้างแบรนด์ หนึ่งก็คือเราก็อัปโหลดไปเลย อัปโหลดรูป อัปโหลดรูปหน้าปก อัปโหลดรูปโปรไฟล์ของเรานั้น โอเค เราก็จะไปเลย โอเคเนาะ เราก็ได้เฮ็ดแล้ว 3 ขั้นตอนเลยเนาะ หนึ่งก็คือรูปโปรไฟล์ สองก็คือรูปหน้าปก รูปภาพแบนเนอร์ อันซึ่งมันขึ้นอยู่ทางหลังของช่องเราเนาะ และต่อมาก็คืออันนี้ก็คือรูปลายนำ ลายนำของวิดีโอ มันจะอยู่อันเบื้องขวาหรือเบื้องซ้ายมือของวิดีโอ น่าจะอยู่เบื้องซ้ายมือนี่เนาะ แล้วเราก็กดเผยแพร่เลยทางเบื้องขวานี่ หรือว่ากดบันทึก หลังจากเรากดบันทึกแล้วเนาะ หลายคนก็น่าจะเห็นอันนี้ รูปเราขึ้นตัวนี้ นี่ เดี๋ยวเราจะกดดูช่องหรือดูช่องนี่แหละ ดูช่อง หรือว่ากดบ่อนนี้ก็ได้ รูปโปรไฟล์เราก็ได้ กดได้ทั้งสองอย่าง เดี๋ยวเราจะกดข้างนี้ นี่ ช่องของเราก็ปรับแต่งเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็มีแต่ การเอาวิดีโอลงเนาะ ก็คือ เราจะมาในเบื้องขวามือนี้ก็ได้ ก็คืออัปโหลดวิดีโอหรือว่าถ่ายทอดสด นี่เนาะ มันจะมีอยู่สองข้างนี้เนาะ ก็จบไปแล้วเนาะท่านผู้ชมกับการแนะนำวิธีสมัครอีเมล แล้วก็สมัครช่อง YouTube เนาะ และสำหรับไผที่มีปัญหาทางด้านช่องของ YouTube เนาะ บ่ว่าจะเป็นนานผ่านกฎหรือว่าผ่านกฎแต่บ่ได้เงิน ก็เอิ้นบัญชี AdSense บ่ได้ หรือว่ามีปัญหาหลายๆอย่าง ก็สามารถติดต่อแล้วก็สอบถามกับเราได้ เพราะว่าเรารับเป็นผู้ดูแลช่อง YouTube เนาะ ก็คือช่อง YouTube ทุกอย่างเนาะ เราจะเซตติ้งการตั้งค่าให้เบิดเลย บ่ว่าจะเป็นการออกแบบรูป แล้วก็การสร้างช่อง การสร้างอีเมลต่างๆเนาะ เกี่ยวกับ YouTube เราจะรับเบิดเลย และทุกคนก็เพียงแต่เฮ็ดคลิป แล้วก็ถ้ารับเงินทางช่อง YouTube ได้เลยเนาะ และสำหรับช่องทางการติดต่อหาเราก็คือเนาะ เราจะขึ้นเบอร์โทรไว้ทางลุ่มนี้หรือว่าทางเทิงเนาะ จะขึ้นเบอร์โทรแล้วก็เฟซส่วนตัวเนาะ สามารถแอดมาแล้วก็ทักมาหาเราได้ ก็คือเป็นเบอร์ของเราเลย บ่ว่าจะเป็น Whats App หรือว่าเบอร์โทรก็เป็นเบอร์เดียวกันนี่เนาะ และคลิปนี้ก็จะขอจบไปก่อนเนาะ ก็ขอขอบใจสำหรับการติดตาม